ບາຍບາຍ.
ຄ່ອຍຢູ່ ມັນລ້ຽວຊ້າຍ
ເຈົ້າຊິຈົກໜອງໄດ້ບໍ່? ທາງເຂົ້າທາງດຽວ. ສະບາຍດີຕອນເຊົ້າ. ນີ້ພໍ່ໄອ້ບິວກຳລັງຊິໄປສົ່ງໄອ້ບິວໄປໂຮງຮຽນ.
ແມ່ ມາດູໃຫ້.
ພໍແລ້ວ ພໍແລ້ວ ສົ່ງຮອດນີ້ຊະ. ແມ່ ຍັງພາດູດນົມຢູ່. ເອົາເກາະຄາງໄວ້ກໍໄດ້ລູກ ເອົາດຶງລົງເກາະຄາງໄວ້. ເອີ ມາກິນນົມແລ້ວ ແລ້ວລູກດຶງຂຶ້ນຫັ້ນນະ.
ຮູ້.
ໄດ້ແຫຼະ. ບາຍບາຍ. ສະບາຍດີທຸກຄົນ ຕອນນີ້ເຮົາກຳລັງຊິໄປບ້ານລຸງເນາະ ບ້ານລຸງອິງ ໄອ້ລິງພາລັດມາທາງອັນຂອງເມືອງ.
ສະໄໝແຕ່ກີ້ອັນນັ້ນແມ່ນໃຜໄປອັນທົ່ງໄຮ່ທົ່ງນາທາງປາກທາງບໍ ຫຍັງຫັ້ນ ກໍຈະພາກັນລັດໄປທາງນີ້ແຫຼະ. ຕອນນີ້ອ້າຍຫຼິງພາລັດມາເສັ້ນທາງອັນຄອງເໝືອງ ລັດອອກໄປຊອດປາກທາງພຸ້ນແຫຼະ ບ້ານປາກທາງ. ຕອນນີ້ເຮົາຢູ່ເສັ້ນທາງບ້ານປາກທາງ ດຽວຊິອັນນັ້ນ ຂີ່ໄປເສັ້ນທາງຕັດໃໝ່ ລ້ຽວເບື້ອງຊ້າຍມື.
ອໍນິວ
นี่ตีนตีน
จ่อยลงเนาะ ไอ้นิว
ยิ้มมันยิ้มหวานไว้ยิ้มหวานใช่
ยิ้มหวาน
ยิ้มหวานใช่
ปิ้นไปทางหลัง
ยิ้มหวานยิ้มหวาน
คือน้าสาวขนาด
ยิ้มหวานไว้ยิ้มหวานไว้
พอแล้วว่าบ่วงนะ
กินข้าวสวย
เอาหน่อยไปน้ำมันซื้อค่อยกิน
เอาคำนี้ลูกเอาตามลูก
เออ
แหน่
อยากเข้าเอ้ยไปรถจก
ออกไปหับวิวก่อน เขากำลังสิออกไปหับวิว กลับจากบ้านอาย บิว
มา
เอานี่ห่าวมามาได้ไหม สบายดีมามาแน่
ไป นั่นน่ะ
หืม
ไปนั่นน่ะ
เอาคือบ่สบายดีแน่
แม่
บ่รถตู้อันนี้น่ะรถตู้
ไปนั่นน่ะ
โดยไป
ไปนั่น
เอา
ใส่เสื้อแขนยาว
บอ ไปนั่นแล้ว บอไม่เคยแล้วไม่รู้ อยากกินอยากกินรถ อยากขี่รถ
ดึงให้ลูกแน่ดึงให้ลูกได้ไหม ลงข้าง
ขี่รถนะ
เมืองแม่แปลงให้
ขี่รถ
ซื้อรถว่ะ
นะ เอา
อย่าไปซื้อของเล่นว่ะลูก บิว แม่มีอีกได้
มีอี
แม่มีอีกได้
มีอี
อยู่ใส่ได้ขนมอย่างแนวมาเบิ่งดู
นี่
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 โชว์พิซซ่าแน่เอาพิซซ่ามาเบิ่งแน่
นี่
หนทางบ้านเฮา
ทำไมนะ
ฮอดแล้วฮอดแล้ว ฮอดแล้วไอ้บิว
ว่ากลับบ้านแล้ว
กลับบ้านแล้ว
เรากลับบ้านแล้ว กลับไป กลับบ้าน
โมนี่
มุยจะมาหัวจะมา
โอ้ ซิงโก้
แม่จะไป เรากลับบ้านกลับบ้านนี่
ไปใส่ไปใส่ ประตูเอก
เรากลับบ้าน
อยากกลับบ้านเหรอ กลับบ้านอยากกลับบ้าน
นะ เฮือนข้อยจะอยู่มันเลี้ยวซ้ายแล้วข้อยสิดินมันอยู่ฟ้าเบื้องขวา เดี๋ยวค่อยย่างไปหา
ย่างลงไปนา เบิ่งว่านั่นเขาเจ้าสิจก หนองได้บ่ ทางเข้าทางเดียว
แม่น
ต้องไปย่างไปเบิ่งได้
ไปนี่ได้ป่ะ
ได้
มาแทกอันนี้ให้เราฮอด2 แมตรปลายอยู่ว่ะ เท่าไหร่
เท่าไหร่
2 แมตร 40
ตาย บิวลัน
ทำไม
ย่างไว้แลนกระพอนะ ไปไป เขาเจ้าว่าประมาณ2 เมตร 40ให้มันได้2 เมตร 40ที่เข้าได้บ่บุ อันนี้ก็น้ำกวนอยู่ไอบิวอะไร อันอ้ายนั่นละวัน แทกทางตัวนั้นเบิ่งก่อน อันถ้าว่ามันฮอด2 เมตร 40นี่ แม่นเข้าได้ว่าซั่นแต่ก็เบิ่งๆไปแล้วว่า มันสิจกได้บ่หรือว่าสิเป็นแนวใดต่อไป คลิปนี้โบอิ้งก็ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าโชคดีเด้อทุกคน บ๊ายบาย ติดตามตอนต่อไปว่าจะจกได้บ่